ถ้ารู้สึกเบื่องานเมื่อไหร่ลองไปนั่งดูคนมาสมัครงานหรือคนมานั่งรอสัมภาษณ์ที่บริษัทจะเห็นเลยว่ามีคนอีกมากมายที่อยากได้ทำงานแบบที่เราทำอยู่ถ้ารู้สึกว่ายังไม่รวยลองไปดูคนจนที่หาเช้ากินค่าคนที่ไม่มีเงินติดกระเป๋าคนที่ต้องนอนบ้านสังกะสีที่แทบกันลมกันฝนอะไรไม่ได้เลยถ้ารู้สึกไม่ค่อยมีความสุข ลองเดินเข้าไปในโรงพยาบาลจะเห็นคนป่วยนอนให้น้ําเกลือนอนให้ออกซิเจนเต็มไปหมดคนป่วยที่อยากแค่เดินได้และแข็งแรงเหมือนเราบางทีเราก็เผลอคิดว่าเรายังขาดอีกมากมายทําให้เราไม่มีความสุขแต่จริงๆแล้วยังมีคนอีกมากมายที่ขอแค่มีเท่าที่เรามีเขาก็สุขใจที่สุดแล้วดังนั้นอย่ามัวมองหาความสุข จากสิ่งที่ขาดจนพลาดความสุขจากสิ่งที่มี